<laughs> นี่กำลังขึ้นลูกแรกใช่ไหมครับ อ่า ยังไม่สุดยังไม่สุด <laughs> ลูกแรกยังไม่สุด ทุกคนก็บอกว่ายังไม่เหนื่อย หมิวเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยค่ะ
ถามพี่ใหม่ดิ พี่ใหม่บอกว่าไม่ระคาย
เหนื่อยบ้าเหนื่อย
สวัสดีชาวโซเชียลแคม
ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้แหละ
น้องเน็ตดมยาดมแล้วอ่ะ
ไหวไหม แบ่งของคนอื่นไหมกุ้ง
ตายแล้วหัว